นั่งนอนอะไม่ยอมออก
มาพร้อมแล้ว โอ้ย เฮ้ยจิตปรุงแต่ง จิตปรุงแต่งเดี๋ยวขอสติตัวเองกลับมากัน เดี๋ยวเพิ่งนี้ อะไรเนี่ยให้ผมดูอะไรเนี่ย อันนี้พร้อมยัง
อะไร
เอามือจิตปรุงแต่งหรือเปล่า อะไรเนี่ย คุณจิตปรุงแต่งหรือเปล่า
เฮ้ยมือ
มือใครครับผม
โอ้โห แสดงว่าผมต้องหยิกให้ออกเสียงป่ะใช่ไหม
เฮ้ย
โอ้โห
คุณก็ลองดู
เอาก็แล้วแต่
ไอ้ก็หยิกได้อยู่อ่ะ
คุณจะหยิบเลยเหรอ
พลัง
อ๋อแล้วมั้ง
บอกแล้วว่า
ใครอ่ะ
ขาดแล้วมั้ง
โอ้ย เยอะเถอะอย่าเล่นเยอะ
ทำไมอ่ะ ใครวะ หักนิ้วโชว์เลย
โอ๊ยโอ๊ย
เออไอ้หนู
ยอมเปล่ายอมส่งเสียงออกมาเปล่า
ยอมแล้ว
ไอ้หนู
ไอ้หนู
เชื่อพี่เถอะ
ใครวะ เฮ้ย
เฮ้ย
ผู้หญิงอ่ะแม่ผมเหรอคุณเอาแม่ผมมาเซอร์ไพรส์ปะเนี่ย
คุณจะบ้าหรือเปล่า
กู
แม่คุณจะมายังไง
อรวรรณ
แม่คุณจะมายังไง
แม่คุณจะมายังไง
แม่ผม
แม่คุณจะมายังไง
นั่นดิ
อ่ะเดี๋ยวให้จับอีกที
แม่ผมแน่เลยว่ะ
เดี๋ยวให้จับอีกทีหนึ่งเดี๋ยวให้จับอีกที เร็วๆให้จับอีกที
ใครอ่ะ
อ่ะหยิกให้ออกเสียงหยิกให้ออกเสียง ให้ทีหนึ่ง
ใครวะ ใครอ่ะ
อ่ะเร็วต้องตอบแล้วเร็ว
ใครอ่ะ
อ่ะตอบเถอะ
ตอบเถอะมันก็มีอยู่ที่ในเนี้ย
โนเตอร์เหรอ
โนเตอร์อยู่นี่
ใช่เปล่า โนเตอร์ผิวด้านอ่ะ
อุ้ยแรงมาก ทาครีมแล้วค่ะทาลาเน็กทุกวัน
ใครวะนิชาเหรอ
หนูว่าถึงมือนุ่งนะ
ไม่ใช่ เฮ้ย พ่อผมเหรอ เฮ้ยคุณเอาพ่อแม่ผมมาเซอร์ไพรส์ผมวะเนี่ย
เอา เร็ว
ไม่รู้อ่ะใครจะไปรู้อ่ะเดี๋ยวขอจับผมได้ไหม
ได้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 
อ่ะพิสูจน์ไหนๆก็ต้องพิสูจน์
ได้
ไอ้เหี้ยใครวะ ใครอ่ะ มัน ขอจับฟันได้ไหม ทำโยเดนมาปะเนี่ย
ตอบไหมตอบไหม
มันยากอะใครจะไปรู้วะ
จะตอบไหม
ตอบเร็วมาทั้งหนึ่งคน
ไอ้ปัดแล้วกัน
อ่ะโอเค อันนี้ตอบไปแล้วนะคะ ต่อไปชิ้นที่สี่ชิ้นที่สี่ไปแบบรวดเร็วเร็ว
สักครู่ค่ะ
มาค่ะ
เอาแล้วชีวภาพสุดๆโอ้ยชีวภาพ
โอ้โห
อี
สุดๆอี
อันนี้อี
เฮ้ย
หิว
เอาแล้ว
โอ้โหอะไรเนี่ย อะไรอะ
เร็วดี
กระต่ายกินหนอนเหรอแม่
เฮ้ย อ๋อ โอ้โหมันเป็นขนมอ่ะ
อื้อหือ
หลบคนอื่นกินต่อไม่ได้แล้วนะ
โอ้โหเว้ย
ขนมแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่เป็นแบบเหมือนเอา เส้นหมี่มาทำอ่ะ
รถด่วนครับ
เหมือนเอาเส้นหมี่มาทำอ่ะขนมอะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้อ่ะ
ฝอยทอง
ไม่ ไอ้ที่แบบ รสชาติแบบเค็มๆนิดนึง เขาเรียกว่าอะไรฮะจำชื่อไม่ได้อ่ะ
กูไม่ต้องกินแล้วนะ
ไม่มีใครกินต่อได้แล้วจุดเนี้ย
ขนมแล้วกัน
อ่ะโอเค
เป็นขนม เขาเรียกว่าอะไรอะขนมหมี่กรอบ
อ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยคุณตอบมาก็คือ
ทิชชู่อันเนี้ย
ใครหยิบ
อันเนี้ยทิชชู่
เอาอันนี้อันที่ห้าเลยเหรออันที่ห้าไปเลยเหรอ
อ่ะอันนี้ห้าเลย
อันนี้ทิชชู่เช็ดมือ
โอ้คุณโกงมากเลย
อ่ะ
ที่ทิชชู่เปียก
คุณว่าคุณถูกกี่ชิ้น
อันเนี้ยพี่นิ่ม
เฮ้ย
คุณว่าคุณถูกกี่ชิ้น
อันเนี้ยกล่องผมถูกหมดทุกข้อแน่อันเนี้ยกระดาษ
เออ
กูอยากเอาไฟช็อตมือ
อันเนี้ยยินวอ
เฮ้ย
อันเนี้ยยินวอ
อ่ะ
ไม่ถูก
อันเนี้ย
คุณอะเปิดตามมาเลยไม่ถูกเลยสักอย่างหนึ่งคุณรู้ปะ
ผ้า ฮะ
แต่แต่แต่
เพราะว่าแอ
เฮ้ยแล้วแม่จริงวะเนี่ย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โอ้แล้วแม่ผมจริงไหม
เอ้า
ใช่ไหมก็ลองจับดู
ก็ที่หักนิ้วเมื่อกี้
แล้วไปหยิบด้วย
แม่รู้สึกไงคะตอนแบบอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
อ่ะอธิษฐานอธิษฐานอธิษฐาน
ครับ
โอเค
อ่า
ครับผม
ครับ
อ่ะก้อนนั้นด้วยก้อนนั้นด้วย
แล้วก็นั่นด้วยค่ะ
ต้องอธิษฐานก้อนนี้ด้วยเหรอ
ได้
แต่ในเมื่อไม่ได้ใช้เทียนก็ได้เดี๋ยว
เอาเลยเหรอ
อาจจะให้คุณแม่อวยพรน้องหน่อย
เอาเลย ให้คุณแม่อวยพรน้องนิดนึงค่ะ
ก็ขอให้ลูกสุขภาพแข็งแรง
ครับ
มีงานการเยอะๆแล้วก็ อะไร
นั่นแหละครับ
ใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเขาบอกว่า
หุ้นก็ให้ขึ้นใช่ไหม
โอ้โห
อ๋อ
ได้ นั่นแหละขอให้ทุกอย่าง
ก็รวมทุกอย่างให้ดีหมดทุกอย่างเลยในปีทุกปีนะลูกนะ
ได้ครับผม
บอมีอะไรจะบอกแม่ไหมคะ
ก็โอ้ย หยิกเจ็บไหมเนี่ย
หยิกแม่ใช่ไหมนี่ โอ้เป็นรอยเล็บเลยมาดู
ชาวเน็ตจวกยับไปแล้วนะครับ ก็ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ
ครับ
ขอให้ทุกอย่างเลย
ครับ
นั่นแหละ ขอให้ทุกอย่างดีๆทั้งหมดครับ จบ
แม่มีอะไรอยากบอกอีกมีไหมคะ
ค่ะ
อันนี้พูดเล่นๆนะบอกว่าแม่กูเปล่าวะ
จริงเหรอ อันนี้สำเร็จถือว่าสำเร็จนะ
อันนี้ถือว่าสำเร็จนะ
เพราะว่าไม่รู้เลยเพราะว่า
ไม่
ไปเจอกันเขาบอกว่า เดี๋ยวเย็นนี้มาทานข้าวด้วยไหมล่ะก็เลยบอกไม่ไปหรอก
อ่ะ
เขาก็ชวนอยู่
ค่ะแล้วหยินมีอะไรบอกวอไหม
โอ้โห นั่นแหละฮะเยอะเลย เนี่ยน่าสนใจด้วยไม่ได้เตรียมกันมาก่อนเซอร์ไพรส์ผมด้วยวะเนี่ย
บอกกัน เฮ้ย
เซอร์ไพรส์ผมด้วยเหรอก็มีก็อย่างที่บอกไปในโพสต์ไปแล้วแต่คิดแบบนั้นนั่นแหละก็อยากให้มีความสุขมากๆนั่นแหละแล้วก็หุ้นโตฮะ
ครับ ครับ
โต
เออ
รวยๆให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแค่นั้นพอ
ครับผม
ครับผม
อ่า เย
เย้
้
ก็ให้สองคนงานเยอะๆเนาะ
โอ้ยินดีฮะขอบคุณมากครับ
ทำนี่ไงแฟนคลับแคปหน่อยรูปครอบครัว
รูปครอบครัวค่ะ
เอาแล้ว
หนึ่งสองสาม
สองสาม
แชร์
อีกหนึ่งเทคค่ะ
อีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เย้
ขอบคุณแม่มากค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะขอบคุณแม่ด้วยนะฮะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยววางไว้ตรงนี้เลย
กูหักมือแม่ตัวเอง
แม่ขอบคุณ
งงมาก
ก็บอกแล้ว
ก็บอกแล้วว่าพอแล้วมั้งพอได้แล้ว พอแล้ว ตีด้วยไม่ใช่อยาก
คุณแบบจริงจังมากนะเมื่อกี้แล้วหยินมีอะไรจะให้เขาอีกไหม
โอ้ยมือใหญ่
อะไรนะ
มีเตรียมอะไรมาให้เขาอีกไหม
เลยอะ
เริ่มแล้ว
อะไรนะ
มีเตรียมอะไรให้เขาอีกไหม
ปากเริ่มจู
มี
เฮ้ย
นี่เลย เป็นแบบว่าเผื่อไว้เป็นความทรงจำ
อ่า
เพราะว่าคนเราเวลาแบบหยิบอะไรของขึ้นมามันจะ flashback เข้าไปเห็นอะไรอย่างนี้ไงคิดว่านี่น่าจะ flashback เหตุการณ์วันนี้ได้
โอเคครับ
ได้ฮะ
โอเคเดี๋ยว อย่าเพิ่งเปิดดู
เออค่อยเปิดดู
ได้
เฮ้ยเขามีความลับอะทุกคน มีความลับระหว่างเราสอง พี่อ่าน
ได้โอเคเดี๋ยวเก็บไว้ครับ
มาน่ารักกรุบกริบเป็นไงคะรู้สึกไงคะตอบหน่อยค่ะ
โอ้ อันนี้เซอร์ไพรส์จริง
เดี๋ยวออกให้
ช็อกอยู่เลย
เดี๋ยวออกให้
กูหักมือแม่ตัวเอง
เตรียมกับ เตรียมกับคุณแม่หลายวันแล้ว
ก็
เตรียมกับแม่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
นี่รอยยิ้ม
how to สูงแล้วมือยาว
แม่ฟ้องแล้วนะว่ามีรอยเล็บ
แม่ช้ำแล้ว
โอ้ย
ต้องพาไปโรงพยาบาลแล้วตอนนี้
เครียดแล้วนะเครียดแล้ว
ว่าเครียดแล้ว
เครียดแล้ว
นั่งไม่ติดแล้ว
นั่งไม่ติดอ่ะแบบน่ารักพอกรุบกริบก็แบบดีใจไหม
ฮะ ก็ดีใจครับรู้สึกว้าว
รู้สึกว่ามาได้ไงอ่ะ
มาได้ไงวะ
คือเหตุมันเกิดจากถ้าเกิดคุณไม่ พยายามอวดฉลาดเช่นกันนะ ถ้าเกิดคุณไม่พยายามอวดฉลาดแบบว่าเอ้ยปิดตาปุ๊บมันจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยก็คงจะไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็เลยว่าอ่ะไหนๆก็ทำเป็นหาจับผิดตลอดเวลาแล้วก็สักหน่อยดีกว่า
อืมสักนิดสักหน่อย
แบบว่าตลบหลัง
โอ้โห
ตลบตั้งแขนเขียวเลย
วันนี้แม่จำไปตลอดกาลเลยอะจริงๆ